เฮ้ยหยุดครับหยุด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  เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่นุ่น นี่ครับคุณเฟิร์ส ผมเตรียมช่างที่ฝีมือดีที่สุดในอู่เราไว้ให้คุณเฟิร์สแล้วครับ
ยายเนี่ยนะ ช่างเหอะ งั้นมาดูนี่ นี่ สรุปเธอซ่อมรถเป็นใช่ไหม
เป็นค่ะ เป็น
นี่คุณท็อป แน่ใจเหรอว่ายายเนี่ยจะซ่อมรถของผมได้เนี่ย รถของผมเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆเหมือนรถกระจอกทั่วไปนะ
ได้แน่นอนครับเห็นเยนุ่นตัวเล็กๆแบบเนี้ยซ่อมรถเก่งกว่าผู้ชายหลายๆคนอีกนะครับ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันรู้ว่าคุณอะรักรถของคุณมาก เดี๋ยวฉันจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ดี ถ้าเธอมั่นใจว่าซ่อมรถของฉันได้เนี่ย ฉันก็จะให้ซ่อม แต่ถ้าเธอทำไม่ได้เนี่ยเธอต้องรับผิดชอบค่าเสียเวลาให้ฉันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
นี่คุณท็อป พรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะมาเอารถของผม ทำให้ทันล่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับคุณวิกกี้ ตั้งแต่คุณวิกกี้ไปต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันเลยนะครับ วันนี้มีอะไรผมช่วยไหมครับ
อ่าคือฉันเอารถมาตรวจสภาพนะคะ ฉันฝากคุณท็อปจัดการให้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ นุ่น เดี๋ยวเสร็จตรงนั้นแล้วมาดูรถให้คุณวิกกี้หน่อยนะ
ได้เฮีย เดี๋ยวฉันขอซ่อมคันนี้ก่อนนะ
อืม
พนักงานใหม่เหรอคะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่ครับคนนั้นน่ะชื่อนุ่นทำงานมาได้สักพักใหญ่แล้ว นุ่นเขาหัวไวเรียนรู้เร็ว แป๊บเดียวก็จำได้หมดแล้ว จนตอนเนี้ยลูกค้าหลายคนน่ะอยากให้ช่างนุ่นน่ะมาซ่อมกันทั้งนั้นเลยนะครับ
แหม ไม่ขนาดนั้นหรอกเฮีย เฮียเก่งกว่าฉันตั้งเยอะ
เดี๋ยวคุณวิกกี้ไปนั่งรอด้านในก่อนนะครับ
งานยุ่งขนาดนี้ยังมีเวลาอ่านหนังสืออีกเหรอ
เวลาฉันสนใจอะไร ฉันชอบหาเวลาว่างอ่านหนังสือค่ะ
แล้วเธออ่านอะไรอยู่ล่ะ
อ๋อ อ่านเกี่ยวกับเรื่องวิศวะเครื่องกลนะคะ มันน่าสนใจดี
ทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนล่ะ ฉันว่าถ้ามีคนสอนเนี่ย เธอน่าจะเข้าใจมากกว่านี้นะ
โอ้ย ฉันไม่มีเงินเรียนหรอกค่ะ ฉันเรียนจบแค่ม หก แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วด้วย เลยทำได้แค่ศึกษาเอาเองอะค่ะ
นี่ขนาดเธอเรียนรู้ด้วยตัวเองเธอยังเก่งขนาดเนี้ย ฉันว่าเธอมีพรสวรรค์นะ เธออยากจะไปทำงานกับฉันไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ๋อ คือว่าฉันมารายงานตัวเข้าทำงานวันแรกที่แผนกออกแบบพัฒนาเครื่องกลอุตสาหกรรมอะค่ะ
อ้าว ก็ว่าอยู่ เมื่อเช้าไปรับรถทำไมไม่เห็นเธอ ที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่เอง
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์ส พอดีว่าผู้หญิงคนนี้เขามาทำงานแผนกเดียวกันกับคุณเฟิร์สนะคะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่เนี่ยบริษัทใหญ่ ถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ แล้วอีกอย่าง งานที่เนี่ยไม่ได้ใช้แค่แรงเหมือนที่เธอเคยทำหรอกนะ มันต้องมีสมองด้วย ดูนั่นสิ เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเรา เห็นว่าจบแค่มัธยมเองไง
จริงเหรอคะหัวหน้า แล้วนี่เขากล้ารับเยนนี่เข้ามาทำงานได้ยังไงอะทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้เนี่ย น่าจะไม่มีนะคะ
นั่นสิ ขนาดฉันนะ เรียนจบตั้งมหาลัยอันดับหนึ่งของไทยเลยนะ แต่กว่าจะสอบเข้าที่นี่ได้ตั้งหลายรอบเนี่ย
ล่าสุดที่ฉันเจออย่างเนี่ยมันเป็นแค่ช่างซ่อมรถในอู่เล็กๆเท่านั้นเอง สงสัยคงจะไปอ้อนวอนท่านประธานจนเขาสงสาร ก็เลยได้เข้ามาทำงานที่นี่ไง
อย่างยายนี่จะไปทำอะไรเป็น ฉันให้นะ ไม่เกินสามเดือนก็ออกละ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้งานง่ายๆไปก่อนสิคะ เช่น นี่ยายเด็กใหม่ ช่วยไปซื้อกาแฟให้พวกฉันหน่อยสิ
ฉันเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ เธอมาที่หลังเนี่ยก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งของรุ่นพี่แบบฉัน ถ้าไม่ทำเนี่ย เธออยู่ที่นี่ยากแน่
เอาแบบแปลนพวกเนี้ยไปถ่ายเอกสารให้ฉันหน่อยสิ
แต่ว่าฉันทำงานของฉันอยู่นะคะ
งานของเธอเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่างานของฉันหรอก รีบไปได้ละ ใช่ไหมคะ ฉันว่ามันต้องเอามาแน่ๆหนูว่าปะ
เออสงสัยว่าเครื่องถ่ายเอกสารน่าจะเสียค่ะ คือฉันปริ้นงานให้ไม่ได้เลยอะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง ล่าสุดเนี่ยฉันยังใช้อยู่เลย เธอคงจะเป็นคนทำพังนะสิไม่ว่า
เปล่านะคะ ฉันคิดว่าเครื่องถ่ายเอกสารน่ะมันน่าจะพังอยู่ก่อนหน้านี้แล้วอะ
ช่างเถอะ ฉันคงหวังอะไรจากเธอไม่ได้หรอก งั้นเอาเป็นว่า เธอเอางานนี้ไปทำก็แล้วกันนะ ทำให้เสร็จก่อนเลิกงานด้วย
แต่ว่าฉันเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่วันแรก แถมไม่มีใครสอนงานฉันเลยสักคนอ่ะ ฉันคงจะ
ถ้าเธอทำไม่ได้เนี่ย เธอก็ออกไปจากทีมฉันซะ ทีมของฉันเนี่ยไม่ต้องการตัวถ่วงแบบเธอหรอกนะ ถ้าถึงเวลาเลิกงาน แล้วฉันไม่เห็นงานนี้บนโต๊ะของฉัน เธอก็เตรียมตัวไปอยู่แผนกอื่นได้เลย
ฮัลโหลค่ะคุณเฟิร์ส ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันสั่งข้าวไว้รอนะคะ ค่ะ
นุ่น เธอคิดว่าฉันควรจะจ้างให้เธอทำงานต่อไหม เกิดอะไรขึ้น ฉันให้เธอมาทำงานให้ฉันนะ ไม่ใช่ไปทำงานให้คนอื่น
ฉันก็แค่อยากพิสูจน์ตัวเองอะค่ะ ฉันเรียนมาน้อย ไม่ได้จบสูงเหมือนคนอื่นเขา ฉันแค่ไม่อยากโดนดูถูกอะค่ะ
จริงๆที่เธอคิดเนี่ยมันก็ถูกนะ เรื่องที่เธออยากจะพิสูจน์ตัวเองอะแต่เธอไม่ควรที่จะให้ใครมาเอาเปรียบเธอได้ง่ายๆ เข้าใจไหม ถึงไม่มีใครเชื่อในตัวเธอ แต่ฉันเชื่อในตัวเธอนะ
ขอบคุณค่ะคุณวิกกี้
พวกคุณตอบคำถามฉันมาได้ไหมคะ ว่าทำไมค่าอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่เราถึงเพิ่มขึ้น ทั้งๆที่การผลิตของเรามันเท่าเดิมเนี่ย
เอ่อเพราะว่าผมลองคำนึงดูแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อไปใหม่เนี่ย ถึงมันจะแพงเนี่ย แต่มันก็มีประสิทธิภาพมากกว่า รวมทั้งการทำงานเนี่ยก็ต้องใช้อะไรที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ก็จริงอย่างที่คุณเฟิร์สพูดนะคะ ว่าอุปกรณ์เนี่ยช่วยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่การผลิตเท่าเดิม แสดงว่าขั้นตอนการทำงานของคุณเฟิร์สเนี่ยทำให้ต้นทุนด้านวัสดุเนี่ยเพิ่มตามไปด้วย ทั้งๆที่เราเนี่ยก็มีการวางแผนแล้วก็คำนวณมาแล้วว่าวัสดุแต่ละชิ้นเนี่ยต้องใช้อะไรแล้วก็เท่าไหร่ ยังไงคุณเฟิร์สช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
คนอย่างเธอจะไปรู้เรื่องอะไร เรียนจบแค่มัธยมเนี่ย อย่ามาทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลย
พอไม่ต้องเถียงกัน นุ่น ถ้ามันเป็นอย่างที่เธอพูดจริงเนี่ย เธอก็ลองพิสูจน์ให้ฉันเห็นหน่อยนะ
เฮีย
ไอ้นุ่น มาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วไปทำงานกับคุณวิกกี้มาเป็นไงบ้าง
ฉันมีอะไรอยากจะให้เฮียช่วยหน่อยอะจ๊ะ
อะไรอะ
เนี่ยดิ ฉันไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เลยอะ
อ๋อ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้แหละจะต้องตั้งใจดูให้ละเอียด ถ้ามีอะไรฉันช่วยอีกก็บอกได้เลยนะ
ขอบคุณนะเฮีย ที่หวังดีกับฉันมาตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไร
ไว้เจอกันนะเฮีย ฉันไปละสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ผลสรุปทั้งหมดที่ฉันทำมา
ทำเป็นเก่ง จบแค่มัธยมเนี่ยยังจะปากดีนะ
ทำเป็นฉลาด ดูซิว่าจะทำงานได้ดีเท่าปากหรือเปล่า
เดี๋ยวเธออธิบายได้เลยนะ
ก็ แล้วฉันก็คิดว่าถ้าเราเนี่ยปรับแผนการทำงานแล้วก็วิธีการทำงานตามที่ฉันอธิบายมาได้เนี่ยเราจะสามารถลดต้นทุนไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถควบคุมคุณภาพงานให้ออกมาดีได้ด้วยค่ะ
เพอเจอร์ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีเนี่ยมันก็ต้องเสียเงินเพิ่มมาถูกแล้ว
แผนงานลอยๆแบบเนี้ยใครก็พูดได้ ท่านประธานคะ ท่านประธานอย่าไปเชื่อเยนี่เลยนะคะ
งั้นคุณวิกกี้อ่ะก็ดูข้อมูลในนี้ได้เลยค่ะ ฉันเนี่ยรวบรวมมาให้เป็นอย่างดีแล้วอ่ะและนอกจากนี้นะคะ ฉันยังย้อนกลับไปดูค่าเบิกอุปกรณ์เพิ่ม แต่ของในสต็อกกับเงินที่เสียไปเนี่ย มันไม่ตรงตามที่คุณเฟิร์สแจ้งกับฝ่ายงบประมาณค่ะ
อะไร นี่เธอจะบอกว่าฉันโกงเงินแล้วก็ซื้อของไม่ดีเข้ามาในบริษัทฉันเหรอ
อะไรกันคะคุณเฟิร์ส นี่นุ่นยังไม่ได้พูดเลยนะคะว่าคุณเป็นคนโกงเงิน มีแต่คุณนั่นแหละที่สารภาพเองทั้งนั้น ถึงนุ่นจะไม่ได้พูดเนี่ย ฉันก็ทราบเรื่องมาสักพักแล้วว่าคุณยักยอกเงินไป ฉันแค่รอว่าคุณจะยอมรับเองเมื่อไหร่ แต่ดูแล้วคุณไม่มีท่าทีที่จะสำนึกเลยนะคะ แถมยังกลั่นแกล้งนุ่นอีก คุณไม่เหมาะกับที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ท่านประธานหมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าฉันไล่คุณออก และฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด แล้วถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ย ก็เตรียมตัวไปนอนในตารางได้เลย ส่วนพวกเธอทั้งสองคน ฉันจะส่งให้ไปอยู่สาขาต่างจังหวัด แล้วก็ต้องอบรมความประพฤติใหม่ด้วย จะได้ไม่ต้องไปแกล้งใครเขาอีก ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็ไปเก็บของได้แล้วไป ส่วนนุ่น ฉันดีใจนะ ที่เธอพยายามจะเรียนรู้และพิสูจน์ตัวเอง แต่ฉันมีอะไรให้เธอทำอีกอย่างหนึ่ง
อะไรเหรอคะ
ฉันไปสมัครเรียนแล้วก็จ่ายค่าเทอมไว้ให้เธอเรียบร้อยแล้วนะ เธอมีเรียนแค่วันอาทิตย์ ส่วนวันธรรมดาเธอก็มาทำงานกับฉัน เธอจะได้มีความรู้ติดตัวด้วย เคยได้ยินไหม รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา ว่าแต่ เธอพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยัง
พร้อมค่ะ ขอบคุณนะคะคุณมิกกี้ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉัน ฉันจะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ